คิดฮอดที่สุด ของบรรดาทุกท่านที่ ได้เป็นเนื้อ เป็นคนสำคัญได้เวลาอยู่เกือบ สองเดือนนะครับ ได้มีสมาชิก จำนวนทั้งหมดที่สิบหกท่านต้นๆเลยนะครับ ที่รับราบอยู่นี่นะครับ เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในแต่ละบ้านแต่ละเมือง ของ นคร หกท่าน ของเรนู เก้าท่าน และของธาตุพนม สิบเอ็ดท่าน รวมทั้งหมดเนี่ย สุดยอดเลยนะครับบ่เคยมีหรอกในชีวิตการเมืองของคนที่ได้รับแบบนี้ เป็นความปรารถนาเป็นความต้องการที่อยากให้ บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย พรรคเพื่อไทยต้องยิ่งใหญ่ ของแผ่นดินให้ได้ปรบมือให้คณะทั้งหมดให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความจริงใจ ก่อนผมได้รับมอบหมาย ให้ลงสมัครเนี่ย ผมนี่เคารพ ต่อบุคคลที่ ถือว่าได้ มอบความเป็นความตายให้ผมตลอดเวลาที่มีโอกาสบริหารบ้านเมือง
ยาบักมี่เด้เนาะ
เป็นเวลา
บ่ทันแล้วบักมี่
ที่สำคัญที่สุดผมก็กราบเรียนเพิ่นว่า ขอให้เพิ่นได้พิจารณา ฉันให้ทำหน้าที่ประการใดผมได้หมด แต่ว่าผมยืนยันกับพี่น้องว่า ผมบ่เคย ไปเป็นลูกน้องไผเลยเพื่อให้อยู่กับเขา กินนั่นกินนี่ให้ได้เงินได้คำ ผมยืนด้วยความ ตั้งใจว่า บ้านเมืองคนที่สิเฮ็ดให้บ้านให้เมืองเจริญ และก็ได้ วิถีชีวิตที่พร้อมเพรียงเนี่ย บ่มีไผเกินเจ้านาย คนที่คณะทั้งหลายได้เว้า เพิ่นบอกกับผมว่า เมื่อที่เพิ่นเรียกพบผมด่วนเนี่ยเพื่อสิจัดว่าให้ทำหน้าที่แบบใดเนี่ย ท่านจื้อได้บ่ เมื่อที่ คุณมาหาผม พร้อมกับคุณ ชูกันคุณวงศาซึ่งเป็นสสต้นๆเนี่ยนะครับ ลูกศิษย์ผม ไปกราบพระละวะเพิ่น เพิ่นบอกว่าคุณเป็นคนที่เสียสละ ให้หมู่ ของผู้แทนราษฎรในพรรคเนี่ย เป็นระยะระยะ เป็นบุคคลที่ผม เชื่อ ว่าถึงเวลา ที่ต้องให้คุณ เป็นรัฐมนตรีแล้ว คุณกลับไปแต่งเนื้อแต่งตัว จอบเป็นเลยเด้อว่าทีเดียวว่า นี่ เพิ่นบอก ช่วงเวลาที่ห่างกันอยู่
Insert เลย ได้เลย ได้เลย
หก
สสสไพจิตร
ปีเลยครับ หกปีคือเริ่มที่ลงเลือกตั้ง เพิ่นถามเลย มันเป็นแนวนี้แนวนี้นี่หกปีพี่น้องครับ ถึงมือนี้ เป็นชีวิตจิตใจที่ทุกท่านได้บอกแล้วว่า ขอให้เฮามีความเชื่อมั่น ผมนี่ อยากให้บ้านให้เมือง บ่ไปสุที่ บ่มีบ้านใดเมืองใด มีปัญหาเรื่องยาเสพติด ประเทศไทย เป็นเมืองขึ้นที่มีเรื่องยาเสพติดหลายที่สุด พากันบุกลงไปเอาในน้ำ ทุ่มบุกลงไปในน้ำครับ เป็นไทยเฮานี่แหละ คอยเบิ่งว่าน้ำที่ไหลมาทั้งเทิงที่ไหลมาจากฟากของ เสร็จแล้วก็แทนที่เห็นเขาขาบมา ก็จับเล็กๆน้อยๆ เพื่อเอายาเสพติดเหล่านี้ ขายให้พี่น้องประชาชนหมดบ้านหมดเมือง หมดจากนี้ไปขายต่างประเทศ เขารู้จักเบิด เขาก็บอกว่า เมื่อใดที่เป็นแบบนี้นี่ ต้องบ่สามารถที่จะสร้างบ้านสร้างเมืองได้ ต่างประเทศที่เขาสรรหา และก็บอกว่า ขอให้เฮ็ดบ้านเฮ็ดเมืองให้เจริญ เดชะบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเมื่อกี้นี่มีมูบอกว่า มีทุ่มที่เอา สิ่งที่ผมเป็นมิ่งมงคลมาตืมตลอด ก็ขอถือโอกาสเรียนด้วยความเคารพว่าให้เศร้า ผู้มีอำนาจและก็อยู่กับ พี่น้องทุกคนเพิ่นบอกว่า บ้านเมืองต้องยุติเรื่องยาเสพติดให้ได้ ช่วงที่เพิ่นบริหาร บ้านเมือง และมือนี้ เพิ่นก็ยืนยันอีกว่า ยาเสพติดต้องหมดไปโดยเร็วนี่คือพรรคเพื่อไทย ขอถือโอกาสนี้เรียนยืนยันด้วยความเคารพ นอกจาก ยาผีบ้าแล้ว ยังมีซุ้มผีบ้าเอายาแนวอื่นมาตืมอีก สุดท้ายพี่น้องครับ ขอเดชะบุญบารมี บุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ คือพระธาตุพนม ขอได้คุ้มครอง ปกปักรักษา พี่น้องธาตุพนม ทุกท่านนะครับ ให้ มีสถานะ ในการอยู่ยงคงกระพัน อยู่เพื่อให้มี ความร่มเย็นเป็นสุข คิดประสงค์สิ่งใด ขอให้ สิ่งทั้งหลายได้คุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องคนธาตุพนมทุกท่านนะครับด้วยความจริงใจ คิดเงินขอให้ได้เก้ากำคิดคำขอให้ได้เก้ากอบ นั่งต่อมอบ ให้กอบได้แต่เงินแต่คำสุขกับหัง มันกับยืนเจริญเจริญทุกท่านทุกท่านกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ